ตอนเป็นหนูเป็นเด็กๆเนาะหนูเห็นคนนั้นทำไมเขามีไม่มีแขนแต่ทำไมเขาสู้แล้วเรามีแขนทำไมเราไม่สู้ตั้งแต่วันนั้นเลยนะหนูไม่เคยร้องอยู่เลยนะหนูก็ต้องสู้
ใครจะพูดไงช่าง ผมไม่ได้แคร์คำพูดคน
เจอเยอะ
มึงเอาเขาได้ไงวะเขาเดินพิการอย่างเงี้ยเอาเขาอยู่ได้ไงผมมึงอยู่ที่คนรัก ผมรักเขาเนาะ ผมก็บอกกูรักเขาสงสารเขาอยากอยู่ดูแล คู่ชีวิตเขาตลอดชีวิต มีไม่มีก็ต้องอยู่ สู้กันไป
ต้องสู้เพราะว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้พี่
แล้วเราเอากำลังใจมาจากไหนครับที่เราต้องสู้ครับ
จากตัวหนูเอง
เราบอกตัวเองว่าไงครับ
ต้องสู้ต้องอดทน ห้ามหยุด ถ้าหยุดแล้วเราไม่มีตังค์กินข้าวแม้กระทั่งหนูปวดหัวนะบางทีหนูปวดหัวมากเลยนะปวดแบบปวดหนูก็ต้องนั่งนะ ทน เราต้องทน เราต้องทน สู้